สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ใบตองแห้งชี้ช่องพลังประชารัฐอยากเป็นรัฐบาลต่อต้องกำจัดประยุทธ์ นายอธึกกิต แสวงสุขหรือใบตองแห้ง พิธีกรข่าวช่อง voicetv เขียนบทความเรื่องถ้าพลังประชารัฐกำจัดตู่มีเนื้อหาดังนี้ ประยุทธ์ 9 ประวิตร 55 คอการเมืองหัวเราะเฮฮา แม้2 ป.ปฏิเสธไม่ได้วัดพลัง ปลอดประสพยังขำ ตรวจน้ำท่วม ไหงกล้วยหมดสวน สส.พลังประชารัฐใส่เสื้อตราไก่พรึบพรับ แสดงตัวชัด ใครมัดใจสส.ได้มากกว่ากัน3 ป.ไม่ฆ่ากันหรอก ทั้งด้วยความผูกพันยาวนาน เป็นทหารเสือราชินี ทั้งด้วยความสัมพันธ์เชิงอำนาจ แยกกันตายหมู่ ผู้อยู่เบื้องหลังก็เครือข่ายเดียวกัน แต่ครั้งนี้สถานการณ์บังคับ ให้ต้องวัดพลัง เพื่อปรับสมดุลอำนาจ กระนั้นลึกลงไปก็เป็นปัญหาเชิงระบบรัฐประหารสืบทอดอำนาจ ดูดกวาดสสมารองมือรองตีน เป็นเครื่องมือประชาธิปไตยปลอม โหวตตู่เป็นนายก ร่วมกับ 250 สว ตู่ตั้งเสร็จแล้วทิ้งขว้าง ลอยตัว ปฏิเสธ การเมืองสามัญ ไม่ยอมรับว่าการเมืองระบบอุปถัมภ์ที่ขาดจิตวิญญาณประชาธิปไตย มันต้องใช้น้ำมันหล่อลื่น ต้องแบ่งปันเก้าอี้ให้กลุ่มก๊วนตามโควต้าเพื่อหาโครงการงบประมาณ ลงพื้นที่ ดูแลลูกก๊วน ปล่อยให้พี่ใหญ่แบกรับภาระเป็นท่อน้ำมัน จึงต้องดึงมันคือแป้งมาแบ่งเบากระทั่งปัญหาปะทุกลางศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจ เสร็จศึกแล้ว ประยุทธ์เอาอารมณ์เป็นใหญ่ ไล่ออกธรรมนัส แถมบิ๊กอายตัดเส้นเลือดใหญ่ของพี่ใหญ่ พี่ไม่ฆ่าน้อง แต่ทำไงได้ ก็ต้องโชว์พาวให้เห็นว่าใครกันแน่คุมสสได้ต่อให้ประยุทธ์รับปาก ต่อไปนี้จะดูแลสสก็เป็นเรื่องยาก ปากอย่างนี้นิสัยอย่างนี้ ยากที่จะเข้าถึงเข้าใจนักการเมือง ทิศทางต่อไปจึงมี 2-3 ทาง 1. ประยุทธ์ยอมจัดสรรอำนาจให้ขั้วต่างๆในพรรค 2. ประยุทธ์และอนุพงษ์ดึงดันสร้างฐานของตัวเอง หรือ 3. พลังประชารัฐกำจัดจุดอ่อน คือตู่นั่นเอง กดดันยุบสภา แล้วหาคนอื่นมาเป็นแคนดิเดตนายกตู่เป็นจุดอ่อนจริงๆนะ ทั้งความขัดแย้งในพรรค ทั้งความขัดแย้งกับประชาชน แม้จะเป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง แต่ตู่ทำตัวเป็นศูนย์กลาง ซ้ำร้ายยังล้มเหลวโควิด คนติด 1.5 ล้าน คนตาย 15,000 แม้อนุทินและผู้บริหารสาธารณสุขต้องรับผิดชอบด้วย แต่ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็มองเป็นตัวตลก ไม่ใช่ตัวจริงแบบผนง.
ลองนึกภาพพลังประชารัฐลงเลือกตั้งสมัยหน้าชูเทคโนแครตหรือข้าราชการคนใหม่ที่ไม่ใช่ตู่ป้อมป๊อกจะน่ากลัวขนาดไหนภายใต้กลไกพร้อมพรั่งมีทั้งอำนาจน้ำเลี้ยงน้ำมันแถมมีแป้งเป็นผู้จัดการรัฐบาลพลังประชารัฐไม่ได้งั่งที่เสนอแก้ระบบเลือกตั้งบัตร2ใบแบบ 2540 ก็เพราะหวังว่าตัวเองจะได้ที่หนึ่งเอาชนะเพื่อไทยในชนบทด้วยการเมืองอุปถัมภ์ตัดตอนก้าวไกลและเสรีรวมไทยด้วยการลดปาร์ตี้ลิสต์เหลือ100คนเพียงแต่ผิดแผนเพราะล้มเหลวโควิดเปิดช่องให้พี่โทนี่กลับมาอวดวิสัยทัศน์ข่มผนง.แถมยังขัดแย้งกันเองในพรรคถ้าขายภาพใหม่ถีบตู่ขึ้นหิ้งพลังประชารัฐก็ยังกุมความได้เปรียบอยู่เยอะปัญหาคือนี่ไม่ใช่การเมืองปกติระบอบประยุทธ์ไม่ใช่แค่ตัวประยุทธ์แต่มีเครือข่ายอำนาจหนุนหลังประยุทธ์ยืนอยู่บนความไว้วางใจของหลายอำนาจเป็นผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์เป็นผู้แต่งตั้งผู้บังคับบัญชาทหารตำรวจจำนวนมากรวมทั้งเป็นขวัญใจสลิมแบบที่สร้างคนอื่นมาแทนได้ยากสลิมมีไม่มากหรอกแต่ประยุทธ์เป็นแกนกลางพอพกันดาค่านิยมอนุรักษ์คนดีสวดมนต์ทุกวันไม่เคยทำผิดมนุษย์ลุงผู้สั่งสอนคนอื่นได้หมด ประยุทธ์ปักภาพนี้มา7 ปีอยากจะหาใครเปลี่ยนป้อมแป้งก็แทนไม่ได้ย้อนไปเมื่อครั้งเลือกตั้ง 62 สี่กุมารตั้งพรรคพลังประชารัฐสนธิรัตน์เดินสายคุยตั้งพรรคหาทางลงให้ประยุทธ์สัก2 ปีก็คงพอแล้วพลังประชารัฐจะเดินต่อในระบอบประชาธิปไตยเลือกตั้งเหมือนพรรคอื่นที่ไหนได้สี่กุมารไปก่อนในเชิงระบบเครือข่ายอนุรักษ์ไม่ยอมคลายอำนาจแม้เพียงแค่ปล่อยพลังประชารัฐกลับสู่ธรรมชาตินักการเมืองเลือกผู้นำที่เห็นว่าจะทำให้ตัวเองชนะนี่พูดจริงๆไม่ได้เสี้ยมกังวลด้วยซ้ำว่าถ้าเปลี่ยนตู่พลังประชารัฐมีโอกาสชนะสามารถจับมือกับพรรคร่วมรัฐบาลเดิมเป็นเสียงข้างมากสมมุตินะรัฐธรรมนูญผ่านแล้วรีบแก้กฎหมายเลือกตั้งให้คำมั่นยุบสภาม็อบไล่ประยุทธ์ก็จะอ่อนลงโดยธรรมชาติขั้วอำนาจประนีประนอมสักหน่อยปล่อยแกนนำราษฎรจากคุมขังรัฐบาลอัดฉีดงบประมาณเงินช่วยเหลือต่างๆยุบสภาต้นปีประยุทธ์ประกาศวางมือสลิ่มแซ่ซ้องน้ำตาไหลแต่ไม่มีใครได้ยินเพราะเสียงพลุประทัดดังสนั่นประเทศพลังประชารัฐยังมีโอกาสชนะเพราะกลไกอำนาจก็ยังไล่บี้ฝ่ายค้านเครือข่ายอุปถัมภ์หัวคะแนนผู้นำชุมชนก็ยังเชื่อว่า250 สวจะไม่เลือกข้างเพื่อไทยพูดง่ายๆคือได้เปรียบทุกด้านในกลไกเลือกตั้งเพียงแต่การคลายอำนาจอย่างนั้นเครือข่ายอนุรักษ์คงไม่ยอมคงยึดมั่นกับตู่ต่อไปหาคนเปลี่ยนไม่ได้ไม่ทันหรือไม่เปลี่ยนเพราะต้องการอยู่อย่างแข็งกร้าวเบ็ดเสร็จแล้วก็ปะทะกับสังคมต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ